สวัสดีเนาะค่ะ สวัสดีเนาะค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนค่ะมื้อนี้กะมาค่ะมื้อนี้แม่บ้านจะพาไปช้อปปิ้งตามหามะละกอ ตามหาหมากหุ่งมาตำเนาะค่ะเนาะแม่บ้านก็บ่ได้กินส้มตำมาโดนหลายเดือนแล้วบ่ได้ไป Asian Market เนาะค่ะเนาะตั้งแต่พุ่นละค่ะตั้งแต่โควิดรอบสองออกมาเนาะค่ะเนาะก็เลยบ่อยากไป Asian Market ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็ถือโอกาสดีวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะก็ให้ณลินอยู่บ้านกับพ่อเนาะค่ะแม่บ้านก็จะออกไปตามล่าหามะละกอมาตำเนาะค่ะเนาะ ป้าค่ะ ไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะอ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะก่อนจะไปAsian shopping กันก็จะพานั่งรถเบิ่งวิวสองข้างทางไปด้วยกันนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปถึงร้าน Asian Market แม่บ้านก็จะถ่ายคลิปน้อยหนึ่งก่อนจะเดินเข้าร้านให้เพื่อนๆได้ดูเนาะค่ะเนาะเวลาเข้าร้าน Asian Market อาจจะบ่มีเสียงเนาะค่ะเนาะร้านซูเปอร์มาร์เก็ตอาจจะเปิดเพลงเสียงดัง อันนี้ก็ยังทันได้ฮู้เนาะค่ะเนาะบอกให้พี่ๆเพื่อนๆได้รู้ก่อนค่ะ ถ้าเขาเปิดเพลงเสียงดัง แม่บ้านก็จะขอเอาเสียงลงเนาะค่ะเนาะแม่บ้านก็จะเอาดนตรีของ YouTube เข้ามาใส่แทนเนาะค่ะเนาะก็จะให้เบิ่งบรรยากาศในร้านแล้วก็ฟังเสียงดนตรีไปพร้อมๆกันถ้าในร้านเพิ่นเปิดเพลงเนาะค่ะเนาะอันนี้แม่บ้านก็ยังทันได้รู้ค่ะ ถ้าได้เห็นคลิปออกไปแล้ว ถ้ามีเสียงดนตรีแปลว่าในร้านเขาเปิดเพลงเสียงดังเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะอ่ะเว้าหลายแล้วก็ปะไปกันเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ไป Asian Market พร้อมๆกับแม่บ้าน in USA เลยเนาะค่ะเนาะไปกันเลย มาเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องพี่น้องออกตามล่าหามักฮุงบ่ได้กินส้มตำมักฮุงมาเป็นปีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยอยากกิน ว่าจะได้บ่น้อมาลุ้นกันว่าเขาจะขายบ่อาทิตย์นี้ เป็นปีบ่ได้กินตำบักหุ่งก็คือตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย จนปีหยังแล้วเนี่ย จนปี 2021 แล้วเนาะมาไปกันเลยไปร้าน Asian Market กันเนาะค่ะ บรรยากาศแดมเบรีนี่ฮอดร้าน Asian Market แล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาเข้าไปในร้านกันเลยเนาะ Hi. <laughs> อ้าว เพื่อนๆ คะ แม่บ้านก็ได้มาถึงบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านก็ได้มาถึงบ้านแล้ว ไปช้อปปิ้งค่ะ ปรากฏว่า ร้าน Asian Market เขาเปิดเพลงเสียงดังเนาะค่ะเนาะแม่บ้านก็เลย เอาเสียงดนตรีเขาแทนก็ให้เบิ่งภาพบรรยากาศร้าน Asian Market ไปก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะขอโทษหลายๆค่ะพี่น้องค่ะอ่ะมาแม่บ้านจะเปิดถุงที่แม่บ้านไปซื้อมาไปช็อปมาว่าได้หยังแน่เนาะค่ะเนาะของก็แพงแพงหลังโควิดนี่ค่ะ ของแพงอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ได้มาหน่อยเดียว ได้มาหน่อยเดียว เบิดไป100กว่าเหรียญค่ะพี่น้อง100กว่าเหรียญก็ประมาณ3-4 พันบาทก็บ่แพงดอกเนาะค่ะแต่ว่าก็เข้าใจค่ะ อยากกินของบ้านเฮาก็ต้องซื้อไปอย่าบ่นเนาะค่ะอย่าเอาค่าเงินมาเทียบไม่งั้นจะอดค่ะ โดนแล้วบ่ได้ไปเนาะค่ะเนาะโอ้ยปะเดี๋ยวแม่บ้านจะพาเบิ่งของที่ไปช็อปมาเลยเนาะ
นี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะที่แม่บ้านไปช้อปปิ้งมาเมื่อนี้ค่ะ พี่น้องแม่บ้านก็ได้เนี่ยแหละค่ะ อันนี้เขาเอิ้นหยังนี่ค่ะ มาถุงหนึ่งลูกชิ้นค่ะ ได้ลูกชิ้นปลามาสองถุงเนาะค่ะเนาะลูกชิ้นปลามาสองถุงแล้วก็หน่อไม้หน่อไม้นี่ค่ะหน่อไม้มาสองถุงเนาะค่ะเนาะบ่หน่อไม้มาสองถุงเอามาไว้ถ้าแกง แล้วก็ผักเอามาเฮ็ดผัดไทยเนาะค่ะเนาะเส้นขนมจีนปางได้มาสามถุงค่ะพี่น้องค่ะเส้นขนมจีนเนี่ยเนาะลูกชิ้นหมักหุ่งค่ะพี่น้องค่ะแม่บ้านได้มาหน่วยหมักงามหมักใหญ่เลยมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะหมักหุ่งได้ทาโร่แล้วก็ได้ปลากรอบ4เหรียญ5เหรียญได้ขี้เหล็กค่ะพี่น้องค่ะขี้เหล็กหมักทั่วเตี๋ยวค่ะพี่น้องค่ะเส้นก๋วยเตี๋ยวมาทั้งเส้นแห้งมาทั้งเส้นสดเอามาเฮ็ดผัดไทยแลงนี่เนี่ยค่ะได้เส้นก๋วยเตี๋ยวมาสองถุงได้หมากมังกรมาสองหน่วยเนาะค่ะเนาะหมากมังกรลูกชิ้นโอ้ยลูกชิ้นขึ้นมาได้มาหลายเสร็จละเอาป๊าดโถพ่อแมนจ้ะพ่อแมนจังพ่อแมนก็ได้ใส่บ่แม่นไส้กรอกว่าซั่นได้ถั่วงอกก็มาเฮ็ดผัดไทยมื้อแลงนี่มาม่ามาให้น้องเปิ้นโอ้ให้นารินอันนี้ก็คือวุ้นเส้นอันนี้ก็คือสาคูเอามาเฮ็ดสาคู อันนี้ก็น้ำยานางเอามาแกงขี้เหล็กนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะที่แม่บ้านได้มามื้อนี้เนาะก็มาเร็วไปเร็วเนาะค่ะเนาะเอาหยังมากมายนี่แหละค่ะแค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะ ของแพงคักของแพงแน่แค่นี้ก็ประมาณ140เหรียญเนาะ140เหรียญได้แค่นี้ค่ะพี่น้องค่ะ ได้หน่อยคักได้หน่อยแน่เฮ้ยบ่สมราคาเงิน โอ้ยพี่น้องคะได้อันนี้นำพร้อมค่ะ ได้ปูนขาวที่เอามาเฮ็ดเวลาเราเฮ็ดกล้วย เฮ็ดกล้วยทอด แล้วก็เฮ็ดขนมดอกจอกนะคะเนาะ มีตัวพิมพ์ที่มาเฮ็ดขนมดอกจอก แล้วก็ได้น้ำเนี่ยค่ะ soy milk แล้วก็ได้น้ำอันนี้มาสองกระป๋องค่ะ เขาให้มาฟรีค่ะพี่น้องค่ะ ของแถมค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อของเกินกำหนดเขาก็ให้แถมมาสองกระป๋องนี่ค่ะ ร้านลาว อันนี้ก็ โอ้ย ลืมให้โชว์เบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ ขนมรวมมิตรไทยเนาะค่ะเนาะ ขนมรวมมิตร ได้มาจักถุงว่าเปิ้นได้มาถุงเดียว มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่บ้าน in USA นำเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย อย่าลืมคลิปต่อๆไปนำเด้อค่ะเด้อ บายค่ะ ฮักทุกผู้ทุกคนคือเก่าค่ะ ไปก่อน
ของที่แม่บ้านไปช็อปมา พอหายอยากอยู่ค่ะ พี่น้องค่ะ ก็พอหายอยากอยู่ ก็ได้มาสักหน้อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่ง และเข้ามาคอมเมนต์ให้แม่บ้าน in USA นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่เพื่อนๆได้มอบให้กับแม่บ้าน in USA ตลอดมาเนาะค่ะ แม่บ้านก็ขอขอบพระคุณหลายๆที่ซัพพอร์ตแม่บ้านมาตลอดเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ฝากคลิปต่อๆไปของแม่บ้าน in USA นำเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ฮักทุกผู้ทุกคนคือเก่าล่ะค่ะ บาย